ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ภายในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ
ในวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา นักศึกษาสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม หรือ Pop Music มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้จัดกิจกรรมการแสดงดนตรีขึ้น ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ สถาบันดนตรี Pop Music Academy สถาบันดนตรีสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่เปิดสอนเครื่องดนตรีต่างๆ อาทิ เปียโน คีย์บอร์ด ขับร้อง กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์เบส กลองชุด กีตาร์คลาสสิก และไวโอลิน สอนโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และมีประสบการณ์ทางด้านดนตรีโดยตรง โดยการจัดการแสดงดังกล่าวเป็นการแสดงที่จัดขึ้นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษา ได้แสดงศักยภาพทางดนตรี เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้มีการฝึกซ้อม ความรับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้ชมกันอีกด้วยค่ะ บรรยากาศนั้นก็คึกคักไปด้วยบรรดาผู้ปกครอง และผู้ที่เข้าชมที่ต่างพากันมาร่วมกันให้กำลังใจแก่น้องๆอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะลัดล้อรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไหร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
เราอาจไม่เจอกัน ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้จูงมือไปกับเธอจนถึงฝัน ไม่ได้
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
Your hey, yeah, zombie, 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 eh, eh, what's in your head?
But I set fire to the rain, watch it burn out to the vein. Let it burn, but I 'cause I heard it screaming out your name, your name.